นาสกการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พุทธังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
พุทธังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สาธุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเตจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละละวิสเมยะคันธพนาคาติตันตาสติเกยังมุนิวระวัจนังสาธุเมสุนันตุ ทานะโสนการโรอายัมปทันตาทานะโสนการโรอายัมปทันตาทานะโสนการโรอายัมปทันตาทุกคนท่องตามอิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ขออาราธนา
ขออาราธนา
บารมี
บารมี
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้สถิต
ให้สถิต
รักษา
รักษา
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
ขอเชิญพระพรหม
ขออัญเชิญพระพรหม
สถิตอยู่บ่าซ้าย
สถิตอยู่บ่าซ้าย
ขอเชิญพระนารายณ์
ขออัญเชิญพระนารายณ์
สถิตอยู่บ่าขวา
สถิตอยู่บ่าขวา
ขอเชิญพระแม่คงคา
ขออัญเชิญพระแม่คงคา
มาเป็นน้ำลาย
มาเป็นน้ำลาย
ขอเชิญพระพราย
ขออัญเชิญพระพาย
มาเป็นลมปาก
มาเป็นลมปาก
ขอเชิญพญานาค
ขออัญเชิญพญานาค
มาเป็นแก้วสังวาล
มาเป็นแก้วสังวาล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชื่อ
ชื่อ
เกิดวันที่
เกิดวันที่
มาในนามกลุ่มจิตธรรมดี
มาในนามกลุ่มจิตธรรมดี
บ้านจิตธรรมดี
บ้านจิตธรรมดี
มูลนิธิจิตธรรมดี
มูลนิธิจิตธรรมดี
ขอน้อมกาย
ขอน้อมกาย
ขอน้อมใจ
ขอน้อมใจ
ต้อนรับ
ต้อนรับ
การเสด็จมา
การเสด็จมา
ของญาณบารมี
ของญาณบารมี
ปู่ฤาษีเดินดง
ปู่ฤาษีเดินดง
เพื่อสถิต
เพื่อสถิต
ณบ้านจิตธรรมดี
ณบ้านจิตธรรมดี
ณ บัดนี้
ณบัดนี้
เหล่าเทวดาทั้งหลาย
เหล่าเทวดาทั้งหลาย
ที่เป็นชายก็ดี
ที่เป็นชายก็ดี
ที่เป็นหญิงก็ดี
ที่เป็นหญิงก็ดี
ที่เป็นเด็กก็ดี
ที่เป็นเด็กก็ดี
ญาณบารมีสมเด็จโต
ญาณบารมีสมเด็จโต
ญาณบารมีปู่เทพโลกอุดร
ญาณบารมีปู่เทพโลกอุดร
ขอต้อนรับ
ขอต้อนรับ
ขอเชิญ
ขอเชิญ
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
เดินดง
เดินดง
ให้สถิต
ให้สถิต
และโปรดจงรับ
และโปรดจงรับ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้น้อมนำมาถวาย
ได้น้อมนำมาถวาย
ขอความสุข
ขอความสุข
ความสวัสดี
ความสวัสดี
ความเป็นผู้
ความเป็นผู้
มีครู
มีครู
ความเป็นผู้
ความเป็นผู้
ระลึกถึงคุณ
ระลึกถึงคุณ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ขอให้พวกข้าพเจ้า
ขอให้พวกข้าพเจ้า
ไม่ตกไม่ต่ำ
ไม่ตกไม่ต่ำ
มีชีวิต
มีชีวิต
ร่ำรวย
ร่ำรวย
มั่งมี
มั่งมี
มีความสุข
มีความสุข
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
ขอแรงอธิษฐาน
ขอแรงอธิษฐาน
ตลอดบุญบารมี
ตลอดบุญบารมี
แห่งปู่ฤาษีเดินดง
แห่งปู่ฤาษีเดินดง
จงอุ้มชู
จงอุ้มชู
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
จงสำเร็จ
จงสำฤทธิ์
นับจากนี้เทิน
นับจากนี้เทิน
อธิษฐานนะ สาธุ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  โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวายตาตุมเห ปริภุญชันตุโอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวายตาตุมเห ปริภุญชันตุโอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวายตาตุมเห ปริภุญชันตุ เตโชธาตุวายโยธาตุอาโปธาตุปัทวีธาตุธาตุทั้งสี่จงมารวมพลัง ข้าพเจ้า ขอบรรจุอักขระ ไว้ที่ร่างขององค์เทวะและปู่ ผู้ใดก็ตาม ที่กราบไหว้บูชาปู่ฤาษีเดินดง ผู้นั้น จะสมฤทธิ์แห่งความปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ยากหรือลำบาก ขอสิ่งนั้นจงเกิดขึ้นจริงด้วยบารมีปู่ ผู้ใดก็ตามได้คุกเข่าไหว้วอนกราบสักการะปู่ ด้วยอันจิตศรัทธา ให้ผู้นั้น นับจากนี้ไม่ว่าจะมีเคราะห์กรรมใดๆสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยขอให้เขาหมดจงหมดไป ผู้ใดก็ตาม เมื่อน้อมกายน้อมใจถึงความสำคัญของปู่ ผู้ใดก็ตามที่น้ำได้น้อมนำของมาถวายสักการะปู่ ไม่ว่าจะเป็นอามิสบูชาหรือปฏิบัติบูชา ขอให้ผู้นั้น จงหลุดจากคำว่าเจ้ากรรมนายเวร ขอสิ่งปาฏิหาริย์จงอุ้มชูปู่จงหนุนนำณบัดนี้เถิด
สาธุ
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ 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 ขอดวงจิตวิญญาณ แห่งบรมครูปู่ฤาษีร้อยแปด แห่งบรมครูฤาษีเดินดง จงรับลงสู่ร่างกายสังขารนี้ การเกิดจุติแห่งดวงจิตวิญญาณ แห่งปู่ฤาษีเดินดง จงบังเกิดณสถานที่แห่งนี้ จุติจุตังญาณบารมีปู่ฤาษีเดินดงจงจุติ เกิดเป็นรูป เวทนา วิญญาณ และสังขาร จงบังเกิดเป็นธาตุขันธ์ บรรจุเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ให้เทวรูปปู่ฤาษีเดินดงนี้ จงมีชีวิต ดุจปู่เมื่อพันปีที่แล้ว ขอให้ปู่จงมิ่งขวัญเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน ขอให้ชีวิตแห่งบ้านจิตธรรมดีกลุ่มจิตธรรมดีจิตดี จงมีชีวิตเหนือใคร ปู่ฤาษีจงอุ้มชูณบัดนี้เถิด ปู่นะ นะมะพะทะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะริสิคารตเตจัน ตาลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุมิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชนะตราวิสเมยคคันธปนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสมกาโลยมทันตาธัมมสมกาโลทันตาธัมมสมกาโลทันตา โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาอิตาอุเม บาริปุญชันตุ ขอเชิญบรมครูร้อยแปดปู่ศรีเดินดง ขอเชิญสถิตจิตวิญญาณมาณเปิดโลกธาตุณหัวเสียนณบัดนี้ ขอบังเกิดเปิดเป็นรูปเวทนาวิญญาณสังขารกับปู่ณบัดนี้เทิน โอมิมัสมิงพระพโคนทัตพระมุนีเทวายตาตุเฮ ปริปุญชันตุ
อันนี้ค่ะ
สัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิสัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิสัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิขอแผ่นทองด้วย ปากกาเขียนด้วยนะสัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิสัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิ
ปากกาพี่นงมีพี่พี่นกอยู่ไหมอ๋อโอเค
สัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิสัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิสัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิ โออิมัสมิงพระปะโคนทัพพระมุนีเทวายตาตุมเห ปาริปุญชันตุ ตาที่สามจงบังเกิดตาที่สามจงบังเกิดเปิดโลกธาตุเห็นรู้อนาคต เห็นรู้ภาวะจิตณบัดนี้ เออมา ที่แปะเอาปากกามา ปากกาที่ลองแล้วใช่ไหม ลองหรือยัง
เดี๋ยวค่ะพี่
เอาลองที่ติดนะอ่ะเอาที่ติดนะเอาที่ติดนะเอาปากกาอยู่ได้ไหมเอาที่ติด
นี่นี่นี่ อันนั้นติดนะคะ
นะ ตาที่สามจงบังเกิดสัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสสยิ จงบังเกิดเป็นณล่ำไรรักใคร่เมื่อทุกคนเห็นหน้าบังเกิดเป็นโมร่ำรวยคนรวยนำพามาณปัจจุบันเทิน เอาแผ่นทองมา แผ่นทองแผ่นที่หนึ่ง บังเกิดเปิดตาที่สามโลกธาตุทุกคนกล่าวสาธุ
สาธุ
แผ่นทองแผ่นที่สอง บังเกิดแห่งวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าให้พรผู้ใด จะสมพรดังปรารถนา ใครขอพรกู บุคคลนั้นจะได้สมความตั้งใจ
สาธุ
แผ่นที่สาม บังเกิดเปิดเป็นโลกธาตุ ใครมาขอพรกูบุคคลนั้นจะมีแต่รอยยิ้มกลับไป
สาธุ
แผ่นที่สี่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับลูกศิษย์กู ศิษย์กูจะมีชีวิตเหนือใครในปัตตภี
สาธุ
แผ่นที่ห้า ไม่ว่าณสถานที่แห่งใดก็ตาม หลุดพ้นคำว่าโลกธาตุ บารมีปู่ไปถึงที่ช่วยเหลือศิษย์ไม่ว่าเจ็บป่วยอะไรก็ตาม จงมีสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ทุกคนท่องตาม พุทธัง
พุทธัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
บังเกิด
บังเกิด
แผงฤทธิ์
แผงฤทธิ์
ธัมมัง
ธัมมัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
บังเกิด
บังเกิด
แผงฤทธิ์
แผงฤทธิ์
สังฆัง
สังฆัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
บังเกิด
บังเกิด
แผงฤทธิ์
แผงฤทธิ์
ปู่ฤาษีเดินดง
ปู่ฤาษีเดินดง
ครูบาอาจารย์ของกู
ครูบาอาจารย์ของกู
มีความศักดิ์สิทธิ์
มีความศักดิ์สิทธิ์
ให้เนรมิต
ให้เนรมิต
ชีวิตกู
ชีวิตกู
คิดพูดทำสิ่งใด
คิดพูดทำสิ่งใด
เหนือมนุษย์
เหนือมนุษย์
เป็นเอก ทุกคนตั้งใจ ท่องนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมอิมัสมิง
โอมอิมัสมิง
พระประโคนทัพ
พระประโคนทัพ
พระมุนีเทวา
พระมุนีเทวา
ปิตาตุมเห
ปิตาตุมเห
ปริพุนชันตุ
ปาริพุนชันตุ
โอมปู่ฤาษีเดินดง
โอมปู่ฤาษีเดินดง
ปะสิทธิเม
ประสิทธิเม
ทุติยัมปิ
ทุติยามปิ
ปู่ฤาษีเดินดง
ปู่ฤาษีเดินดง
ปะสิทธิเม
ประสิทธิเม
ตติยัมปิ
ตติยามปิ
ปู่ฤาษีเดินดง
ปู่ฤาษีเดินดง
ปะสิทธิเม
ประสิทธิเม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
ผลไม้บายสี
ผลไม้บายสี
หมากพลูน้ำดื่ม
หมากพลูน้ำดื่ม
น้ำชา
น้ำชา
และประทัด
และประทัด
หนึ่งหมื่นนัด
หนึ่งหมื่นนัด
เพื่อถวายแด่
เพื่อถวายแด่
บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปด
บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปด
และปู่ฤาษีเดินดง
และปู่ฤาษีเดินดง
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
สาธุการ
สาธุการ
อำนวยอวยพร
อำนวยอวยพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีชีวิต
มีชีวิต
ปังปัง
ปังปัง
มีความสำเร็จ
มีความสำเร็จ
มีความร่ำรวย
มีความร่ำรวย
สมปรารถนาด้วยเถิด
สมปรารถนาด้วยเถิด
จุดจุดเลยจุดเลยนี่แจ๊ค ได้ได้
ขอยืมทุกอันหนึ่งได้ไหม
มาเลย
ยืมได้อยู่นะ
ได้ครับเนี่ยมาเลยจะจัดการเลย ทุกคนก็จะหนีไป
ทำให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ ทำให้ดีนะ